มินาซังคนนิจิวะ <laughs> ก็คลิปนี้เรามาอยู่กับเกม Alchemy Star ก็หายไปนานเลยกับการที่ว่าเรามานั่งคุยอะไรอย่างนี้ ก็ช่วงแบบเกิดปัญหาหลายๆอย่าง แล้วเกมนี้ก็ไม่รู้จะทำอะไร ก็พอดีว่ายังไม่ได้เล่นไอ้ ดินแดนลับ ก็ว่าเดี๋ยวก็เรามาเล่นกันดีกว่า แล้วคลิปนี้อาจจะเล่นเป็นเลเวล1แล้วคลิปต่อไปอาจจะเล่นเลเวล2ไปทางไหนดี ทางนี้แล้วกันทางกลางเป็นทางที่ดีที่สุด ทีมโห ไม่ได้เล่นสักพักก็แค่เกมนี้ก็แอบซุ่มเล่นอยู่สักพักใหญ่ๆแล้ว ก็เดือนกว่าๆแล้วที่นั่งเล่นมา ก็ทีมที่นั่งปั้นนะก็มีน้ำทีมเล่นทีมน้ำแต่ก็หัด
悪を罰して善を促す。
แต่ก็ส่วนใหญ่ทุกวันนี้ก็เล่นสายฟ้า
即戦即決。
แต่ก็ยังจัดทีมไม่ค่อยเป็นอะไรเท่าไหร่ก็แบบเรายังมือใหม่ เรายังไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่ แต่ก็รู้ว่ามันต้องมีตัวเปลี่ยนพื้นเยอะๆเกมนี้
いつでもご下命を。
มันเป็นเกมแนวเรียงเพชรอะแล้วก็ที่สำคัญก็ตัวฮิวแน่นอนต้องเอาไปแน่นอนตัวฮิว
お願いします。
ก็เกมนี้แบบรู้สึกแบบโอ้มันเป็นเกมที่เราถูกโฉลกเพราะว่าเราก็เป็นพวกที่ชอบเล่นเกมเรียงเพชรอยู่แล้วอ่ะ ก็นั่งเล่นมาก็เป็นแนวแบบอะไรวะ
当然、
แอคชั่น
オイラだよね。
เรียงเพชร น่าจะประมาณนั้นแหละ
光よ集まれ。
ก็เป็นการที่ว่าเล่นเล่นเราได้กดและใช้สมอง
くらえ。
ดีต่อใจอยู่พอสมควรเกมอย่างนี้ เกมเรียงเพชรเป็นอะไรที่ผมชอบมาก
狙いは定めた。変異無法。
แล้วจริงๆอะคนไอ้นั่นก็รู้กันอยู่แล้วแหละเล่น เล่นแฝดห้ามาอย่างยาวนานก็น่าจะรู้แหละว่าแบบ ทำเกมเรียงเพชรมาขนาดไหน เกมแนวนี้มันก็มีความสนุกของมันนะเนาะ มันขึ้นอยู่กับความชอบ
私たちを癒して。
โอ้โหไม่ได้ใช้เลยแต่ละอัน อ่ะฟื้นฟูเลือดก็ได้
褒めて褒めて。
เลเวล1คลิปนี้ก็อาจจะจบแบบแป๊บๆจบเรามาเล่นแค่แป๊บๆแล้วก็เลเวล2เราค่อยทำอีกคลิปเลเวลแบบนั่นแหละสัก5เลเวล สำหรับรถนี้ก็ค่อนข้างจะง่ายง่ายอยู่แล้วแหละในไอ้ดินแดนลับเนี่ยเพราะว่า
当然、オイラだよね。集まれ。
狙いは定めた。変異無法。
มันมี buff ช่วยเยอะแต่เวลาแบบถ้าเราพลาดแล้วเราโดนตีทุบสักแบบนิดๆหน่อยๆโคตรเจ็บเลย แต่เราก็ตีสบายอยู่ อัพมาเต็มแล้วอัพมาแบบขึ้นแบบ awake มา3แล้วพวกนี้แต่ก็
私たちを癒して。
เลเวลก็ยังอยู่ประมาณแบบอยู่แรกๆเลยมีเลวี่กับมิคาเอลอะที่ปั้นขึ้นมาเวล10ในเรื่องบท10นี่เล่นก็ยังเล่นไม่ค่อยไหวเท่าไหร่เพราะว่าตัวละครมันต้องอัพเลเวลด้วยของมันก็ไม่มี
褒めて褒めて。
แต่ละอันหลายๆอย่างก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ เกมนี้รู้สึกว่าฟาร์มแบบฟาร์มสบายเล่นเพลินๆนะ เป็นเกมที่ผมรู้สึกว่าเล่นแบบเล่นเพลินมาก เล่นนะนั่งลูดไว้แล้วเกมสำคัญเกมนี้มี auto เวลาเราฟาร์มของอะไรสบายแต่ไม่มีสคริปต์แต่มี auto ก็ยังดี
当然、オイラだよね。
เกมอะไรที่มี auto จะทำให้เราเล่นสนุกขึ้น
光を集まれ。
อันนี้คือเราต้องปกป้องเขาใช่ไหม มอนจะไม่ค่อยสนใจเรา อย่างนี้ดีกว่า โอเคแค่นี้เราก็จะได้เดินฟรี รู้สึกว่าเกมนี้เก็บกี่ช่องนะประมาณ15ช่องมั้งจะได้เดินแบบไอ Aurora Time ภาษาที่เขาเรียกกันนะ
狙いは定めた。変異無法。
ก็เดินฟรีหนึ่งครั้ง มอนตายไหมตายแหละ ขนาดนี้แล้ว
とどめはオイラが。光よ、敵を打ち破れ。準備オッケー。
เอามอนเอามอนไม่มามันตีหมดใน Aurora Time แย่แล้ว อือหือแล้วเข้ามาตีฟรีอย่างนี้
雷電よ、好機を導きを。雷の道で避けるがいい。
โอ้มิคาเอลขี้โกงมาก
オイラにやらせて。
มิคาเอลขี้โกงจริง
まだまだ。
เขาอยู่ตำแหน่งอะไรนะมิคาเอลอยู่ไอ converter ปะ ไอพวกเรื่องคงเรื่องคาร์ดอะยังไม่รู้อะไรเท่าไหร่
方向を示して。狙いは定め。変異無法。
แบบยังมือใหม่จ๋า จัดทีมก็จัดมาเนี่ยมั่วๆ มั่ว ก็รู้แค่ว่ามีตัวเปลี่ยนสีประมาณ2ตัวก็น่าจะโอเค แล้วก็มีตัว warp
くらえ電気ショック。
มีตัว warp มีตัว warp ได้นั่นแหละ
光よ、敵を打ち破れ。
ตัว heal แค่นี้แหละ แต่เกมนี้ก็มีไอ้พวกสาย sniper อะแต่ทีมนี้ผมรู้สึกว่าไม่มี sniper เลย ไอ้พวกสาย sniper นี่ สาย sniper นี่มันใจนี่อ่ะตัวตีไกลๆใช่ไหม
褒めて褒めて。
น่าจะใช่แหละ ก็พวก sniper ใส่มาก็น่าจะเป็นตัว damage เป้าเดี่ยวปะ ส่วนพวกไอ้พวกอย่างเลวี่มิคาเอลนี่มันก็เป็นตัวตีแบบหลายช่อง เอาไว้ตีพวกบอสไกลๆได้
当然、
เอ๊ะ
オイラだよね。
บอสไกลๆอะไรบอสตัวใหญ่ๆ
光よ集まれ。
นี่ดีกว่า สองธาตุฟาดไป โอ้ยเราเจ็บมาก
存分にこれが最後のチャンス。
ผลักออกไป
言い残すことはありませんか？
โคตรเปลือง <laughs> ใช้ skill สิ้นเปลืองมาก ตบแผะตบแผะตบแผะ ช่วงนี้อาจจะลงคลิปไม่ค่อยบ่อยเท่าไหร่เพราะว่าก็เปิดเรียนแล้วนั่งเรียนเป็นอะไรที่
光よ敵を打ち破れ。
ค่อนข้างเหนื่อยแล้วก็ทำอย่างนี้มันเป็นอะไรที่เหนื่อยมาก แต่เราก็จะพยายามจะทำแล้วกันคลิป
褒めて褒めて。
มาถึงด่านบอสละ บอสตัวอะไรมังกรใช่ไหม
方向。
คือ
当然、オイラだよね。
โอ้โหช่องเดิน ช่องเดินอย่างนี้ มังกรจำได้ว่ารู้สึกว่าจะมีครั้งหนึ่งที่เคยเล่นนะโอ้โหตีทีเกือบตายทั้งทีมโคตรแรง
光よ集まれ。くらえ電気ショック。
โดนไหมไม่โดนโอ้โดนโอ้ เต็มที่
狙いは定めた。
อย่างนี้ดีกว่า ตีลูกกระนอกเอ้ยลูกกระจอก
くらえ電気ショック。
เพี้ยน
狙いは定めた。
กดอย่างนี้
ランタンはついています。
狙いは定め。
นี่กว่า
天衣無縫。
オイラにやらせまだまだ。
เลวีสับใกล้ๆอันนี้แรงมาก
ランタンはついています。ランタンの光の下で。
เอาไม่ทันแล้ว เฮ้ยเรามีมิคาเอลเราตี skill ได้แป๊บๆก็ตี
罰を受けよ。
เปี้ยง
雷鳴よ。
โอ้โหเต็มหน้า
お導きを。
เจ็บมากๆ เราเดินไปทางไหนสักทางหนึ่งแล้วเราก็ลูดกลับมาเลยดีไหม มีตรงนี้ดีกว่า โอ้โหแล้วสี เอ้ย เจ็บ
お導きを。
ลูกว้าไปตรงนู้นไม่ได้ เรากลับมาตรงนี้ถ้าเราจะต้องขับมาแล้วก็นี่กัน
お導きを。雷の道で叫ぶ。
ลูดไป โอเค ฮึบฮึบ
くらえ電気ショック。
อือ เฮ้ยทำไมมันถึกโอ้ยแย่แล้ว
方向を示して狙いは定めた。
โอกาสตายสูง
天衣無縫。
オイラにやらせて。
เล่นเสี่ยงตายชิบหาย
まだまだ。
โอ้
これが最後のチャンス。
กดทุกอย่างที่ม
言い残すことはありませんか？
ี มาทางนี้ โอ้ยตียาวๆ ตียาวๆตียาวๆบอสตายเรียบร้อย ลูกกระจอกก็น่าจะหมดแล้วแหละ
光よ、敵を打ち破れ。
<laughs> ภารกิจหนึ่ง อะไรนะ นี่ดีกว่า เฮ้ยไม่มี sniper เราต้องเอาอันนี้เท่านั้นแหละ
褒めて褒めて。
โอเคเลเวล 1เราเคลียร์ โอเคเดี๋ยวเรามาต่อกัน part 2แล้วกันสำหรับ ดินแดนลับโอเคคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ